สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับระบบ SDQ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ ที่เพิ่มสิทธิ์ครูประจำชั้นและแอดมิน ให้สามารถเลือกห้องเรียนได้เฉพาะห้องเรียนตัวเอง ไม่ต้องเลือกทั้งโรงเรียนนะครับ มีช่องเพิ่มความคิดเห็น ส่วนรายงานส่วนบุคคลและรายงานภาพรวมให้ด้วยนะครับ มีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่การทำเอกสารนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์เอกสารมาแล้วก็เราต้องทำสำเนาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ทับกับไฟล์ต้นฉบับนะครับ โดยคราวนี้ไปที่ไฟล์นะครับ กดทำสำเนานะครับ make a copy นะครับ แล้วเราก็มาเลือกโฟลเดอร์ของ Google Drive ที่เราจะเก็บไว้นะครับ ว่าเราจะไว้ตรงไหนนะครับ หรือกดทำสำเนาไปที่ได้ของฉันได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปให้ไปที่ extension ส่วนขยายนะครับ เราเลือก Apps Script นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการแก้ไขโค้ด โดยการ Copy Sheet ไอ ดี ของเราเนี่ยไปวางที่โค้ดรหัส .gs นะครับ ที่เป็น Spreadsheet ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เราก็วางได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการบันทึกนะ กดที่รูปแผ่นดิสก์เพื่อบันทึกไฟล์ของเรานะครับ แล้วเราถึงจะมา deploy เลือก new deployment นะครับ เพื่อที่เราจะทำให้เว็บใช้งานได้นะครับ อย่าลืมกำหนดสิทธิ์นะครับ รอบนี้เราจะใช้อีเมล แล้วก็ให้คนอื่นใช้งานด้วยนะครับ ก็เลยต้องกำหนดสิทธิ์ตามภาพนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการใช้งานได้นะครับ เพราะว่าครูเบสลองกำหนดสิทธิ์เป็นฉันคนเดียวแล้วนะครับ ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้นะครับ มีการกำหนดสิทธิ์แอดมินครูผู้ปกครองเรียบร้อยนะครับ นี่มีหัวกระดาษให้ด้วยว่าใครใช้งานอะไรบ้างนะ มีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ต่อไปการตั้งค่าสิทธิผู้รับผิดชอบที่ชีตคุณครู เราก็จะมาตั้งคอลัมน์เป็นนะครับ เป็นสามคอลัมน์คืออีเมล ชั้นที่รับผิดชอบ ชื่อสกุลนะครับ โดยที่เราจะกรอกอีเมลครูโรงเรียนของเรา ชั้นเรียนที่รับผิดชอบ แล้วก็ชื่อนามสกุลของครูนะครับ ต่อไปเราก็จะมาคลิกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ คลิกไปเลย แล้วเราจะมากำหนดสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ใช้งานในฐานะผู้ใช้เว็บแอปนี้ แล้วก็เลือกทุกคนที่มีบัญชี Google นะครับ เพื่อที่เราจะใช้การยืนยันอีเมลแทนการล็อกอินนะครับ เพราะว่าเราได้กำหนดสิทธิ์ใน Google Sheet ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะคัดลอกลิงก์แล้วส่งไปให้ผู้คนใช้งานนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบก่อนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับของครูเบส มีการแสดงชื่อสิทธิ์การใช้งานให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ได้เข้าไปแล้ว ส่วนใครที่เข้าไปครั้งแรกหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่อีเมลของเรา อนุญาตการเข้าถึงไฟล์กด Advanced นะครับ เลื่อนมาที่ Go to SDQ V สองจุดหนึ่ง กด Continue ไปเลยนะครับ Allow แล้วก็รอให้เว็บแอปทำงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแต่ละสิทธิ์ก็จะมีห้องที่รับผิดชอบนะครับ มีนักเรียนที่รับผิดชอบของห้องใครห้องเรานะครับ นี่เราก็มีรายชื่อเฉพาะห้องตัวเอง ผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องใช้สิทธิ์ของคุณครูนะครับ ในการเข้าไปใช้งาน จะได้ไม่เกิดปัญหาลายตา เพราะว่าเป็นข้อมูลนักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ นี่เราก็จะทดสอบประเมิน SDQ นะ บันทึกการประเมิน ไปแล้วครับ บันทึกเรียบร้อยนะครับ ไปที่หน้าผลรายงานรายบุคคลนะครับ ก็จะมีช่องเสนอแนะเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณครูอยากจะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนคนไหน แล้วกดสั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์แบบรายงานก็จะมีมาเรียบร้อยนะครับ รายงานรายบุคคลนะครับ แล้วในส่วนของสรุปของภาพรวมล่ะ เป็นยังไง ก็มีช่องใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้เหมือนกันนะครับ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้ แล้วเราก็จะนำไปพิมพ์มาแบบรวมทั้งหมดได้เหมือนกันนะครับ เรียบร้อย หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ เซฟบันทึกไว้เป็นรายห้องรายโรงเรียนก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูเบสขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ